สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินกันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยจำนวนห้านายร่วมกับเทศบาลปะลุรูพร้อมด้วยรถขุดตักจำนวนหนึ่งคันรถลากจูงชานต่ำจำนวนหนึ่งคันเข้าดำเนินการขุดลอกคลองระบายน้ำและสำรวจวางแผนในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนอันส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขังณคลองระบายน้ำในเขตเทศบาลตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน